สวัสดีทุกผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับและในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแนะนำหนังสือโดยหนังสือที่ผมจะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นคือเรื่องนี้ครับผมชอบขนาดนี้ไม่ให้รักยังไงไหวนั่นเองนะครับผมนะโดยเรื่องนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ก็จะเป็นของทางเซนจูนะครับผมนะเป็นแนวยูรินะครับผมนะเล่มเดียวจบนะครับผมนะซึ่งมันจะเป็นแนวแบบว่ารวมเรื่องสั้นนะครับผม นะก็เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องตามเยอะนะครับผมนะมันเป็นเล่มเดียวจบนะผมนะมีแบบว่าเป็นตอนสั้นรวมๆกันเยอะๆนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นหน้าปกของเรื่องนี้นะครับผมนะค่อนข้างล่อหน้าล่อตากันเลยทีเดียวนะครับผมนะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่อยู่ในเรื่องนี้นะครับผมไม่ใช่สิก็ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่อยู่ในเล่มนี้นะครับผมนะเป็นส่วนหนึ่งของ เรื่องหนึ่งที่อยู่ในเล่มนะครับนะสำหรับหน้าปกของเล่มนี้เนี่ยจะเป็นปกแบบด้านนะครับผมนะแบบที่ผมชื่นชอบนะรู้สึกว่าจับแล้วมันสบายดีนะผมนะไม่ติดรู้สึกติดขัดอะไรนะครับผมนะอ่านี่ก็จะเป็นตรงสันนะครับผมนะราคาเก้าสิบห้าบาทนะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะเลสิบแปด เก้าสิบห้าบาทนี่ก็ถือว่าแจ่มแล้วนะนะครับผมอ่าข้างหลังก็จะมีเอ่อ ให้ได้อ่านกันสักนิดหน่อยนะผมนะมันไม่ใช่เรื่องย่อหรอกนะก็คือมาบอกประมาณว่าแบบเอ้ยในเล่มนี้มันจะเป็นแนวยูริประมาณไหนเรื่องพวกนี้นะครับผมนะอ่าที่มาดูปกในกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงอ่าสลับปกในเปิดเข้ามาปั๊บมันก็จะเหมือนกับข้างนอกเลยนะครับผมนะแต่ว่าเป็นเป็นสีม่วงนะครับผมเนี่ยเทียบกันเลยนะผมนะเป็นปกลายเดียวกันเป๊ะนะครับผมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมเนี่ยเนี่ยตรง เนี่ยตรงสันก็เหมือนกันนะตรงสันนี่คือไม่มีแค่ราคานั่นเองนะครับผมนะส่วนด้านหลังก็เป็นชื่อเรื่อง นะครับผมอ่ะทีนี้มาดูข้างในกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงเปิดเข้ามาปั๊บนะครับผมอ่าก็จะมี อ่าพูดคุยสั้นๆนะครับผมนะครับตัวของคุณโคดามะนาโกะนะครับผมนะคนที่เขียนเรื่องนี้นะฮะเนี่ยมาแบบสามบรรทัดนะผม <laughs> นะอ่านี่ก็จะเป็น หน้าปกข้างในของเรื่องนี้นะครับผม นะ อ่าเปิดเข้ามาอีกปั๊บนะครับผมอ่าจำนวนตอนที่มีให้อ่านนะครับผมนะก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับผมนะมีให้อ่านทั้งหมดทั้งหมดเก้าตอนนะครับผมนะก็จะมีคุยท้ายเล่มเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผม นะก็เป็นตอนสั้นเนาะก็คือค่อนข้างเนื้อหาจบในตัวนะครับผมนะไม่มีอะไรติดค้างมากมายนะครับผมนะซึ่งอ่ะมาดูข้างในกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับตัวของลายเส้นนะแต่ผมจะพยายามไม่เปิดเยอะนะครับผมนะเพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะติดเรทนะครับผมนะเห็นหน้าอกกันแบบจะๆนะครับผมนะไม่มีการ ลบจุกใดๆนะครับ อ่าเปิดเข้ามาซับนี่ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะผมไม่อยากเปิดไปเยอะนะครับผมนะเดี๋ยวติดเรทนะครับ อ่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะตัวเรื่องก็คงอาจจะพูดยากอีกตามเคยนะผมนะตามภาษาของแนวรวมเรื่องสั้นนะครับผมนะซึ่งเนื้อหามันค่อนข้างสั้นนะแล้วถ้าหากว่าผมพูดตัวของเนื้อหาไปเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวมันจะหมดก่อน นะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาสรุปแนวนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแนวยูริประมาณไหนนะครับผม นะก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแนวยูริที่ค่อนข้างจะเน้นเอ่อ service ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมนะก็คือเน้นแบบว่าพวก love scene เป็นหลักเลยนะผมนะมาเสพ เอ่อ scene สาวๆรักกัน นะครับผมนะเนื้อหาตัวเรื่องเนี่ยมันไม่มีอะไรมากมายเลยนะครับผมนะเอาง่ายคือมันเน้นขายนมเน้นนะครับผมนะตามที่เจ้าตัวเขาบอกท้ายเล่มนะครับผมเนี่ย เนี่ยจะมีช่วงพูดคุยอยู่นะเนี่ยเจ้าตัวเขาบอกเลยนะว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยนมเน้นๆนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะเสพแนวยูริที่แบบว่าติดเรทเห็นจุกกันแบบจะๆนะผมนะไม่มีเซ็นเซอร์ใดๆนะผมนะเน้นขายพวกฉาก service love scene เป็นหลักนะผมและบวกกับลายเส้นของคุณนาโอโกะด้วยนะครับผมนะที่ลายเส้นของเขาเนี่ยจะออกไปทางแบบเอ่อดูน่ารักเนาะตัวละครดูน่ารักอะไรพวกนี้นะครับผมนะแต่ว่าเนื้อในของมันจริงๆนี่คือเต็มไปด้วยความติดเรทสิบแปดบวกนะครับผมนะเน้นนมเน้นๆอย่างที่เจ้าตัวเขาบอกนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะราคาเก้าสิบห้าบาทนะครับผมนะได้ยูริที่แบบว่าไม่ลบจุกนะผมนะไม่เซ็นขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่าแจ่มมากๆแล้วนะนะผมนะส่วนมากถ้าเป็นแนวแบบติดเรทจ๋าๆแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะราคาแบบหนึ่งร้อยห้าสิบอัพอ่ะ อืมส่วนมากอะนะนะผมนะน้อยเรื่องจริงๆนะผมนะที่แบบว่าราคาอยู่ประมาณแบบเรทไม่ไม่เกินร้อยอ่ะแล้วยัง ไม่เซ็นขนาดนี้นะครับผมนะเรื่องนี้ก็จัดได้ว่าคุ้มนะครับผมแต่ว่าขอพูดเสริมนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องกระดาษของพี่เซนครั้งนี้นะครับผม นะก็ผมมีความรู้สึกว่ากระดาษเขาดูหนาขึ้นหน่อยนึงนะคือเรื่องก่อนหน้านี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยก็คือเอ่อเรื่องรักไม่ได้ดังใจของเจ้าหญิงนะครับผมนะเรื่องนั้นอ่ะผมรู้สึกว่ากระดาษมันค่อนข้างบางเนาะก็คือเวลาอ่านเนี่ยผมจะต้องแบบค่อยๆเปิดอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่า เอ่อเรื่องนี้เนี่ยกระดาษมันดูแบบว่ามีความแบบว่าแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้แบบว่า ยังไงล่ะคือมันดูหนาขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะแต่มันก็ไม่ได้หนาถึงขนาดว่าแบบมันจะปิดจุดหน้าต่อไปได้อะเนี่ยถ้าหากว่าคุณสังเกตดีๆนะ คุณจะมองเห็นแบบทะลุหน้าอยู่อะคือมันยังมองเห็นทะลุหน้าอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยเรื่องเล่มก่อนๆของเซนอะเวลาเราอ่านพวกนี้มันก็ยังอ่านทะลุเนี่ยมันยังมองเห็นแบบว่าทะลุอยู่นะนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันมองเห็นทะลุก็จริงแต่ว่ามันดูแบบหนาขึ้นอ่ะเนี่ยคือผมสัมผัสแล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันกระดาษมันดูดีขึ้นนะครับผมนะหนาขึ้นเวลาอ่านรู้สึกว่าแบบเออมันดูแข็งแรงมากกว่าเดิมเวลาเปิดก็จะแบบ เออกล้าเปิดแรงขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงอยู่นะครับผมแต่ในนี้บอกผมบอกไว้ก่อนนะมันจะมีอยู่ตอนนึงของเรื่องนี้นะผมนะที่มันจะ เอ่อไปอยู่ในเล่มก่อนหน้านี้ที่รวมเรื่องสั้นยูริเหมือนกันนะคือขอขอให้เรามีรักอ่ะอ่า นะว่าผมนะจะมีอยู่ตอนนึงนะผมนะที่คุณนาโอโกะเขาวาดอ่ะ มันจะมาอยู่ในเล่มนี้ด้วยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าอ่านซ้ำอีกรอบนึงนะครับผมก็เจอกันใหม่ในวิดีโอแนะนำตัวถัดไปนะครับผมนะจะเป็นเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันนะครับมาที่เมื่อแน่ยังแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้